สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องแล้วครับมื้อนี้วันที่ 30 กันยายน 65ครับผม โค้งสุดท้ายแล้วครับที่เราจะได้มา เจอกัน นะครับเนาะบ่าวหน่องก็มี ตัวเลขมาฝากครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ มีหยังบ่าวหน่องก็อยากมานำเสนอมีหยังบ่าวหน่องก็อยากเอามาบอกสู่ฟัง ตัวเลขนี้ มักบ่มัก ก็ขึ้นอยู่ที่ ทุกคน สิพิจารณาเนาะครับเนาะเพราะว่าบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่า เลขที่บ่าวหน่องเสนอให้ไป คนสิมักบ่ เพราะว่าบ่าวหน่องก็บ่ได้ บังคับให้ผู้ใด มามักหรือ อันนี้นำแต่ว่า ก็ลองเบิ่ง แต่ว่าหยังล่ะ แต่ว่าเพื่อมักนำมันล่ะ เลขโค้งสุดท้ายนะครับเนาะโค้งสุดท้ายมื้อนี้ที่บ่าวหน่องสินำเสนอก็คือของ อ้ายหนุ่มสกลครับ มางวดนี้ครับ เพิ่นให้เลขมาอีก งวดก่อนเพิ่นก็โอ้ยคลิปก่อนเพิ่นก็ให้มาแล้วตั้งแต่ต้นงวดเลย มามื้อนี้ครับ เพิ่นบอกว่า มักบ่บ่าวหน่อง คันมัก ก็จัดไปเพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วแต่เด้อเพิ่นว่า อ้ายให้แล้วแต่บ่าวหน่องสิมักหรือบ่มักหรือบ่าวหน่องสิไปเว้าสู่ FC ฟัง ก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่าวหน่องก็เลยว่า ให้มาบ่าวหน่องก็ต้องเว้าล่ะครับ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่1 ตุลา 65อ้ายหนุ่มสกลครับ ให้เลขมาอีกแล้ว บ่าวหน่องก็เลยเพิ่นว่าเลข2ตัวนี่ อ้ายมักแฮง อ้ายซื้อลอตเตอรี่ไว้ อย่างละ20ใบ เพราะว่าเพิ่นหาได้แค่นี้เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นหากับคนที่ ฮู้จักกัน เพิ่นสั่งไว้20ใบเพิ่นว่าจั่งซี้นะลอตเตอรี่ เพิ่นให้มา2หางครับเพิ่นให้เพิ่มมาอีก2หาง เพิ่นบอกว่าลองพิจารณาเบิ่งเพิ่นให้มาคือ64กับ67มักแฮงเพิ่นว่า มักอีหลีเลข2ตัวนี่ ให้ก่อนให้มาก่อนหน้านี้2ตัวเอ้ยเลข2ตัวแต่ว่าเพิ่นให้มา4หาง มื้อนี้เพิ่นเพิ่มอีกครับ โค้งสุดท้ายเพิ่นว่า เพิ่มอีกโค้งสุดท้าย มาแล้วมาเฮามารับโชคนำกัน64แล้วก็67ครับ64แล้วก็67 ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่1 ตุลา 65เดี๋ยว บ่าวหน่องบ่เอาเลขให้เบิ่งง่ายก็คือว่า บ่าวหน่องเว้ายืดเยื้อ ที่บ่าวหน่องเว้าก็คือเว้าตามกฎของ YouTube เพิ่นนะครับเพิ่นให้เว้า ขั้นต่ำบ่เกินบ่ต่ำกว่า8 นาที นะครับเนาะผู้ใดอยากได้แต่ตัวเลขอะ เอาแต่ตัวเลขแต่ ถ้าผู้ใด ข้ามหม่องใดหม่องหนึ่ง อาจจะบ่เห็นตัวเลขก็ได้ นะครับเนาะ อีหยังก็เกิดขึ้นได้ครับผม งวดนี้ ไอ้หนุ่มสกลให้เพิ่มมาอีกครับโค้งสุดท้ายครับ64แล้วก็67ครับ64แล้วก็67เลขไอ้หนุ่มสกล คนก็สิถามมาหลายอยู่ดอกว่า บ่าวหน่องซื้อเลขตัวใด จำเลขต่องวดที่บ่าวหน่องให้ได้บ่ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงให้เบิ่ง บ่าวหน่องซื้อตัวนั้นล่ะครับ แล้วก็เลขไอ้ไข่ เลขปู่ ไอ้ หลวงปู่สวง บ่าวหน่องก็ซื้อไว้ แต่ว่าหน่องสิลงให้เบิ่ง ในคลิปของไอ้สกลนี่ล่ะเนาะครับเนาะเบิ่งให้ แล้วเทื่อเดียวไปเลย จังได้ก็ลองมาลุ้นกันครับงวดนี้ เราต้องรับโชคไปนำกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่โชคและดวง นะครับเนาะอย่าลืมจุดธูป16 ดอก นะครับเนาะ จุดธูป16 ดอกวันที่1 ตุลา 65ถ้าบ่าวหน่องจุด36 ดอกบ่าวหน่องสิจุดวันที่ งวดวันที่16บ่าวหน่องสิจุด36 ดอกแต่งวดวันที่1บ่าวหน่องสิจุด16 ดอกครับ เดี๋ยวมื้อวันที่1เฮากลับมาลุ้นนำกันอีกเทื่อนึง นะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงของแต่ละคน นะครับเนาะ มักบ่มัก ก็บ่ได้ว่ากันขอแต่ว่า ให้ได้รับโชคไปนำกัน ที่ได้เลขนำบ่าวหน่องหรือ ได้เลขมาจากที่อื่นก็สร้าง ก็ขอให้ได้รับโชคไปนำกัน ทุกคนครับผม คิดสิ่งใดให้สมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องอัดคลิปนี้แล้วบ่าวหน่องก็สิไป เบิ่งน้ำท่วมครับบ้านพี่สาวน้ำท่วม บ่าวหน่องก็เลยสิไป ซอยเอื้อยเพิ่น ขนของ ขึ้นที่สูงก่อนเพราะว่า น้ำท่วมหลายแห้งว่าซั่นปีนี้ น้ำท่วมคักว่าซั่น จะได้ก็ลอง พิจารณาเนาะครับเนาะเลขไปนำกันเนาะเลขไอ้หนุ่มสกลครับให้มาอีก2หาง ก่อนเลขออกครับ64 67 64แล้วก็67ครับ ไอ้หนุ่มสกล คนโก สั่งลอตเตอรี่ไว้อย่างละ20ใบเพิ่นว่าตัวก่อนก็สิเพิ่นให้มา4หาง เพิ่นก็ได้ ตัวนั้นเพิ่นได้30ใบ ตัวละ30ใบ แต่ว่าเลขตัวนี้เพิ่นได้แค่20ใบ2ตัว64 67 64 67เลขไอ้หนุ่มสกลครับ เดี๋ยวบ่าวหน่อง ได้เลขมาตัวใดบ่าวหน่องก็สิฟ้าวเอาลงให้เบิ่ง ก่อนเลขออกเดี๋ยวสิมาว่าบ่าวหน่องเลขออกแล้วจังมาเว้า ที่เลขออกแล้วจังมาเว้าหมายถึง บ่าวหน่องมาย้ำ ว่าเลขผู้ใดเข้าแน่ จังได้เอาออกมาเว้า บ่แม่นว่าเลขออกแล้วแม่นเลขออกแล้วแม่นมันบ่แม่นครับ บ่าวหน่องสิให้เลขไว้ แล้วก็แลงวันที่1เฮาก็มานั่งคุยกันอีกเทื่อนึงว่า เลขผู้ใดเข้าแน่ เลขผู้ใดเข้าเพราะว่าบ่าวหน่องก็เขียนใส่กระดาษไว้ บ่แม่นว่าบ่เขียนเขียนใส่กระดาษไว้ ก่อนที่บ่าวหน่องสิอัดคลิปบ่าวหน่องก็เขียนใส่กระดาษไว้ท่านผู้ใดบ่เชื่อ ก็ลบไปเบิ่งคลิปเก่าก็ได้ครับ จังได๋ก็งวดนี้ก็ ให้รับโชคไปนำกันกับไอ้หนุ่มสกลแล้วก็ทุกๆคนนะครับเนาะ64 67ครับ64 67เลขไอ้หนุ่มสกลโค้งสุดท้าย งวดของงวดวันที่1ตุลาคม65เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกัน ว่าสิเป็นจังได อ้ายเราก็อยากถือคือกันล่ะบ่มีผู้ใดซื้อเลขแล้วบ่อยากถือหรอกครับ คนให้เลขมา บางคนก็ว่า ไอ้คนให้เลขมานี่ซื้อเลขบ่ มันก็ต้องซื้อแหละครับคันบ่ซื้อเพิ่นก็บ่ให้มาดอกเลขนะ เพิ่นก็ต้องซื้อคือกันแต่ว่าเพิ่นสิซื้อน้อยซื้อหลาย มันก็อีกเรื่องนึงเพิ่นว่าจั่งซี้ คือบ่าวหน่องล่ะบ่าวหน่องให้เลขไปบ่าวหน่องสิซื้อน้อยซื้อหลาย มันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับเนาะแต่ว่า ซื้อทุกตัว ถ้าถือโตที่ได้ชอบ บ่าวหน่องซื้อครับ ฟังอีกทีนึงครับโค้งสุดท้ายของ ไอ้หนุ่มสกลครับ64 67 64แล้วก็67ครับผม จังไดก็ขอให้ ทุกคนโชคดี งวดวันที่1ตุลาคม65เดี๋ยว บ่าวหน่องสิมีตัวเลขให้อีกบ่เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอาลงให้เบิ่งนะครับเนาะ จังไดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ งวดวันที่1ตุลาคม65สวัสดีครับ